คอกมันก็จื้นเนาะค่ะ เฮาก็เอาขี้ฝุ่นเนาะค่ะ ฝุ่นคอกนี่เนาะค่ะ ขี้งัวของเฮานี่เนาะค่ะ เฮาก็สิเอาไปใช้ประโยชน์กันเนาะค่ะ ก็เอามาที่แปลงหญ้าของเฮาเนาะค่ะ ก็สิมาใส่หญ้าเนาะค่ะ เพื่อให้หญ้างามขึ้นเนาะค่ะ สิได้มีหญ้าผสมผสานขึ้นเนาะค่ะ ก็ประหยัดต้นทุนดีกว่าเฮาไปซื้อเมล็ดพันธุ์เนาะค่ะ ซื้อเมล็ดพันธุ์ก็เป็นการลงทุนเนาะค่ะ ก็หมดหลายร้อยอยู่เนาะค่ะ เฮาก็ช่วยลดต้นทุนอีกเนาะ ก็คือแปลงหญ้าของเฮาเนาะค่ะ ก็มาเบิ่งกันเนาะค่ะ เอาขี้ฝุ่นมาใส่เนาะค่ะ ประหยัดต้นทุนเนาะค่ะ ดีกว่าเฮาไปซื้อเมล็ดพันธุ์มันเนาะค่ะ ก็ประหยัดได้หลายบาทเนาะค่ะ ก็เอามาใส่เนาะค่ะ มันก็สิมีหญ้าผสมผสานขึ้นเนาะค่ะ ก็ถือว่าใช้ได้เนาะค่ะ 15 วันเนาะค่ะ ก็เขียวหย่องๆ ขึ้นเนาะค่ะ ถือว่าใช้ได้ค่ะ สุดยอดเลย หลังจากใส่ปุ๋ยมาเนาะค่ะ 15 วันเนาะค่ะ เฮาก็ปล่อยงัวของเฮาเนาะค่ะ มาที่แปลงหญ้าเนาะค่ะ หญ้าก็เขียวเนาะค่ะ งามดีเนาะค่ะ หญ้าผสมผสานก็เกิดถี่ยัดเลยค่ะ หม่องใดบ่เกิดเฮาก็เอาขี้ไปใส่เนาะค่ะ ก็เพื่อให้หญ้าเพิ่นเกิดเนาะค่ะ ก็เมล็ดพันธุ์ในโตเนาะค่ะ ใส่ให้มันเป็นประโยชน์เนาะค่ะ เพราะว่าหน้านี้มันเปียก คนก็บ่ค่อยอยากซื้อเนาะค่ะ เฮาก็เอามาเฮ็ดสร้างประโยชน์ ประหยัดต้นทุนของเฮาเนาะค่ะ ก็ปล่อยแปลงเนาะค่ะ มื้อนี้ คันสิไปหาเกี่ยวหญ้าก็ย้านยาฆ่าหญ้าเนาะค่ะ ช่วงนี้ยาฆ่าหญ้าหลายเนาะค่ะ ก็ระวังกันเนาะค่ะ